วันนี้เสือสวยมากครับผม สวยอยู่นะ วันนี้เสือสวยอยู่นะ ถ่ายให้เห็นเลย สวยสวย เนื้อสวยด้วย
20 รวม 10 บาท รวม 10 บาท
โอเคครับ หิวข้าวใช่ไหมจ๊ะคนสวย แห้งให้สองทีจำได้เลย ให้ข้าวหมาสองทีมันจำได้เลย แต่ยื่นมือไปช่วยคน มีแต่คนเนรคุณกูเลย ตายแล้วสู้หมาไม่ได้เลย
หากินหมานครับ
คือหยังมาอีก
เอ้ย แต่กูกินมื้อนี้ อ้าว โอเค
กินแล้วพร้อม
นี่คนดังครับ <laughs> คนดังเด้อ จำได้เด้อ คนดัง
เอ้า
นี่คนซัว
น้ำใส่หัวหน้ามันคนซัวอยู่นี่นี่
นี่คนเติม คนเติมเต็ม
บ่เต็มวะ พอดี
กลัวแล้วมึงบ่เต็ม
โอ้ ตัวลิฟต์เลย
อัน สี่คันหาเนาะ มันจะเป็นยาล้างค่าไว้อยู่เลยนะ
เปิดรับสมัครคนขับรถ
เป็นอีหยัง
แล้วเรา
โอ้ได้ของ หาเด็ดพริกซี่โคกก็คือนี่ แจ่วกินมะม่วงแจ่วหวาน เป็นหนังเลย เปรี้ยวครับเปรี้ยว เปรี้ยวนาว เค็ม นะ ล้างน้ำเองก็ได้
ฉี่กันได้สวย
14 กันยาต้องไปใต้หนู รู้ทั้งรู้ ว่าหนูไม่อยู่ในรู
หนูอยู่ไหนเพื่อน
อยู่ในหุ่นแล้ว แงปัวหรือ อ่ะสุกแล้วกินได้ ไทยกูใส่หอมหอม ไปมีดบางนะ
อายหลับตาลง ยังคงฝันเห็น แต่อี คน ดีป่านนี้เจ้าเป็น จังใด คิดฮอดอ้ายบ่อยู่ใส่น้ออีหลาคนไข้ ได้ข่าวว่าได้ผัวจังไร เขาจังไรคืออ้ายบ่ อยู่กับอาย บ่เป็นอันทำมาหากิน ตะเวนตกดิน มีแต่สีแล้วก็สีกัน
อันเนี้ยครับ
หันเนี้ยครับ
สัตว์ไปคุยกับเขาอยู่ ครับโซโล่ครับ
สวยเนาะเพื่อน
โอ้ย เบิดเมือง เบิดคู่เหลือแต่พันโล่ง
สวยว่ะ และแล้วทุกอย่างทุกสิ่งวันนี้ก็ เรียบร้อยดีนะครับตาม ต้นฉบับ สูตร สายวัดป่าของเรานะครับขอบคุณเพื่อนของผมนะครับพ่อครัวของผม ทุก ต่อไปนี้เราก็จะได้รับประทานอาหารนะครับ รับประทานอาหาร ขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณที่ให้การติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณ ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดีราตรีสวัสดิ์